สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
นนกุล เผยภาพไม่สบายหนัก แฟนๆแห่ถามหา แอฟ ทักษอร เพียบ เรียกได้ว่าจะทำอะไรก็กลายเป็นกระแสไปหมดสำหรับนักแสดงหนุ่มนนกุลชานนท์หลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาประกาศยอมรับเปิดใจว่าเจ้าตัวจีบนางเอกรุ่นพี่แอฟ ทักษอร และยังบอกอีกว่าหากวันไหนใช้สถานะว่าแฟนแล้ว สถานะภรรยาคงต้องติดจรวดแน่นอน เพราะกลัวฝ่ายหญิงไม่รอ ทำเอาแฟนๆกรี๊ดไม่ไหว ล่าสุด หนุ่มนนกุลได้โพสต์ภาพผ่านไอจีส่วนตัว เป็นภาพที่เจ้าตัวป่วย และปวดหัวมาก มีการนำผ้าขนหนูผืนเล็กมาโปะไว้ที่หัว พร้อมมีข้อความระบุว่า ปวด head ก็สมมุติว่าแช่ออนเซ็นอยู่ละกัน when have a headache go onsen แฟนๆแห่ส่งกำลังใจรัวๆ แถมถามหาสาวแอฟให้มาดูแล หนุ่มนนกุล ด่วนๆเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ